อย่าให้คำพูดของใครมาตัดสินชีวิตของคุณ คุณรู้ไหมคะว่า คุณเป็นคนที่เลือกทุกอย่างให้กับชีวิตของคุณ คุณสามารถสร้างและกำหนดทุกอย่างให้กับชีวิตของคุณได้ ถ้าวันนี้คุณเลือกที่จะเอาคำพูดของผู้คนที่ไม่ได้หวังดีกับคุณ หรือหวังดีกับคุณมากเกินไป มาตัดสินมาเป็นส่วนหนึ่งในการใช้ชีวิตของคุณ คุณไม่มีวันที่จะค้นพบจิตวิญญาณตัวตนที่แท้จริงภายในชีวิตของคุณได้เลย หลายคนเชื่อมั่นในคำพูดของคนอื่น เชื่อคนนั้นเชื่อคนนี้ จนไม่มีความเป็นตัวของตัวเอง สุดท้ายแล้วตัวเองก็หาจุดยืนให้กับตัวเองไม่เจอ แต่ในวันนั้นเมื่อเราตัดสินใจว่าฉันคือคนที่กำหนดชะตาชีวิตของฉันเอง ฉันจะเดินตามหัวใจและจิตวิญญาณภายในตัวตนของฉัน ฉันเชื่อมั่นในตัวฉัน นั่นแหละค่ะ มันคือสิ่งที่จะทำให้คุณได้ใช้ชีวิตในความเป็นตัวตนของคุณเอง และการเป็นชีวิตจิตใจจิตวิญญาณที่เป็นคุณเองโดยตรง เป็นคุณเอง เป็นเนื้อแท้เดียวกับจิตวิญญาณของคุณ วันนี้ถ้าคุณยอมให้คำพูดของผู้คนมีอิทธิพลเหนือความรู้สึกภายในหัวใจของคุณ คุณจะไม่มีวันค้นพบการใช้ชีวิตที่ยั่งยืนด้วยความสุขจากจิตวิญญาณภายในใจของคุณเลย คุณขา โออยากจะบอกว่าเราทุกคนเกิดมาเพื่อเลือกและสร้างชีวิตให้กับตัวเรา เราไม่ได้เกิดมาเพื่อให้ใครมาควบคุมชะตาชีวิตของเรา ดังนั้นพลังคำพูดของคนอื่นไม่มีอิทธิพลเท่ากับพลังในหัวใจของเราเลยนะคะ ถ้าวันนี้เรารู้แล้วว่าความจริงในชีวิตของเรา นั่นก็คือเราเป็นผู้กำหนดและเป็นผู้เลือกทุกอย่างให้กับชีวิตของเรา ไม่ว่าวันนี้สิ่งที่คุณเจอ ใครจะบอกว่าคุณทำไม่ได้ ไม่ใช่คุณหรอก แต่คุณลองใช้หัวใจของคุณฟัง ฟังนะคะ ฟังเสียงหัวใจของตัวเอง แล้วคุณจะรู้ว่าอะไรใช่หรือไม่ใช่ชีวิตของคุณ การจะมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ได้อย่างมีความสุข ไม่ใช่อิทธิพลของคำพูดของคนอื่นนะคะ แต่มันคืออิทธิพลที่อยู่ภายในหัวใจและจิตวิญญาณของเราต่างหาก ที่จะเป็นคนกำหนดชีวิตของเราเอง ชะตาชีวิตของเรามาจากความรู้สึกภายในหัวใจของเราจริงๆ ที่ไม่ว่าเราจะทำอะไร หรืออยู่ที่ไหนแล้วเรารู้สึกดี มีความสุข ให้สังเกตดูนะคะ ว่าอารมณ์ของคุณเวลาที่คุณทำอะไรหรืออยู่ที่ไหน คุณรู้สึกดีอย่างไร คุณมีความสุขไหม นั่นแหละค่ะ มันคือตัวตนและจิตวิญญาณของคุณเอง แต่เมื่อใดที่คุณทำทุกอย่างตามคำพูดของคนอื่น แต่คุณฝืนมาก ฝืนจนรู้สึกไม่มีความสุขในสิ่งที่ทำ นั่น มัน นั่นก็หมายความว่ามันไม่ใช่ตัวตนและจิตวิญญาณของคุณไงคะ ทุกอย่างมันกำลังต่อต้าน จิตวิญญาณของเราต้องการให้เราทำตามความเป็นตัวตนของหัวใจของเรา ไม่ใช่ทำตามคำพูดของคนอื่น ดังนั้นวันนี้ค่ะ เมื่อเรารู้แล้วว่าเราเกิดมาเพื่อมีความสุขระหว่างทาง ที่จะสร้างเป้าหมายและความฝัน คุณจงเลือกทำตามจิตวิญญาณและหัวใจของคุณนะคะ อย่าทำตามเสียงคำพูดของคนอื่น เพราะคำพูดของคนอื่น เขาไม่ได้รู้ดีไปกว่าหัวใจและความรู้สึกของคุณเลย ไม่มีใครมีอิทธิพลเมื่อคุณไม่อนุญาต ถ้าคุณไม่อนุญาตให้ใครมามีอิทธิพลเหนือความรู้สึกของคุณ คุณก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเดินตามคำพูดของใครเลย คุณจงอนุญาตให้ตัวคุณมีความสุข มีอิทธิพล เพราะคุณรู้ไหมคะว่า คุณเกิดมาเพื่อคู่ควรกับทุกอย่างบนโลกใบนี้ เราทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร อยู่ที่ไหน คุณมีคุณค่าคู่ควรกับทุกสิ่งที่คุณต้องการ เมื่อคุณรู้แล้วว่าคุณเกิดมาเพื่อคุณมีคุณมีคุณค่าคู่ควร คุณจงเดินตามความฝัน ความสุข เป้าหมายในหัวใจของคุณนะคะ แล้วความสำเร็จมันจะอยู่ไม่ไกลจากชีวิตของคุณเลย อย่าลังเล อย่าสงสัยที่จะเดินตามหัวใจของตัวเองอีกเลยค่ะ ถ้าที่ผ่านมาเสียเวลากับชีวิตมาเยอะแล้ว แล้วยังไม่เกิดผลอะไร จงเลือกที่จะฟังหัวใจของตัวเองบ้าง ให้หัวใจของตัวเองนำทางนะคะ แล้วสิ่งดีๆ การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นจะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ แล้วนับจากนี้ตลอดระยะเวลาการเดินทางของชีวิตไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จ คุณจะเต็มไปด้วยเส้นทางของความสุข ความยินดีที่ได้ทำ มีความสุขในการทำ แล้วทุกสิ่งรอบตัวคุณก็พร้อมที่จะสนับสนุน เมื่อคุณใช้ชีวิตอยู่บนถนนของความสุข ก้าวไปยันเป้าหมาย พร้อมความสุขที่มันเกิดจากหัวใจของคุณนะคะ ทุกสรรพสิ่งพร้อมจะสนับสนุนเคียงข้างคุณ ยิ่งคุณมีความสุขในการใช้ชีวิตมากเท่าไหร่ คุณจะยิ่งดึงดูดเรื่องราวข่าวดีเข้ามาสู่ชีวิตของคุณมากเท่านั้น จงเร่งเปลี่ยนรู ลู่ที่เป็นตัวตนและจิตวิญญาณของเรา ให้ความรู้สึกภายในหัวใจของเราออกมาสร้างชีวิตช่วยเรานะคะ